สวัสดีครับผมเชษฐ์ ติงสัญชลีนะครับนะครับก็ ขออนุญาตแนะนำตัวนะครับผมเป็นศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์ศิลปะนะครับที่ภาควิชาประวัติศาสตร์ศิลปะคณะโบราณคดีมหาศิลปากรนะครับก็เออทำงานทางด้านศิลปะอินเดียมานานนะครับคือประมาณ ยี่สิบ ปีนะครับตั้งแต่ไปเรียนปริญญาเอกที่ National Museum Institute ที่อินเดียนะครับแล้วก็ปัจจุบันก็มีงานเขียนแล้วก็งานวิจัยเกี่ยวกับศิลปะอินเดียจำนวนมากนะครับรวมถึงศิลปะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับก็วันนี้ได้รับเชิญนะครับให้มาพูดถึงหนังสือเล่มนี้นะครับก็คือหนังสือเรื่องพระพุทธรูปอินเดียนะครับซึ่งเป็นหนังสือที่ผมเขียนเล่มแรกนะครับนะเขียนตั้งแต่พอศสองห้าสี่เก้านะครับปัจจุบันพิมพ์ครั้งที่สองนะครับอยากให้ ติดตามนะครับหนังสือเล่มนี้เพราะว่าเป็นหนังสือที่อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับพระพุทธรูปอินเดียโดยแบ่งออกมาเป็นหลายบทย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องพระเศียรเรื่องจีวรเรื่องมุทราอาสนะแล้วก็เรื่องแผ่นหลังเนี่ยซึ่งเป็นวิชารูปแบบศิลปกรรมในการใช้ในการแยกพระพุทธรูปอินเดียนะครับนะหนังสือเล่มนี้ยังพูดถึงพัฒนาการกระบวนการแนวความคิดนะครับทางด้านรูปแบบเนี่ยไว้จำนวนมากเลยนะครับก็อยากให้ติดตามนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้ครับผม พระพุทธรูปในศิลปะอินเดียแบ่งเป็นกี่ยุคกี่สมัยนะครับสี่สมัยนะครับก็จริงๆแล้วศิลปะอินเดียแบ่งเป็นสี่สมัยนะครับแต่พระพุทธรูปเนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่สมัยที่สองสมัยที่สามสมัยที่สี่นะครับสมัยที่สองมีสมัยคันธาระสมัยมัทุราแล้วก็สมัยอมราวดีนะครับสมัยที่สามประกอบไปด้วยศิลปะคุปตะแล้วก็วคาตกะนะครับสมัยที่สี่ประกอบด้วยศิลปะปาละแล้วก็ศิลปะนาคปัตตนัมนะครับสมัยที่สองสมัยที่สามสมัยที่สี่เนี่ยนะครับถ้า grouping ได้ก็จะออกมาเป็นศิลปะอินเดียเหนือและอินเดียใต้นะครับอินเดียเหนือคืออยู่แถวรัฐมัธยประเทศอุตตรประเทศพิหารแล้วก็เบงกอลนะครับส่วนอินเดียใต้อยู่ที่อานธรประเทศแล้วก็ทมิฬนาดูนะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะครับแต่ละสมัยเนี่ยก็จะมีรูปแบบพัฒนาการนะฮะศิลปกรรมอะไรที่แตกต่างกันออกไปครับ พระเศียรนะฮะคือคือจริงๆแล้วพระพุทธรูปอินเดียเนี่ยนะฮะสามารถที่จะศึกษาได้สี่ประเด็นนะฮะพระเศียรนะครับจีวรมุทราประเด็นที่สามนะครับแล้วก็แผ่นหลังประเด็นที่สี่นะครับซึ่งทั้งหมดเนี่ยคือเขียนไว้ในหนังสือเล่มนี้แล้ว นะครับถ้าจะอธิบายนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นเรื่องพระเศียรพระเศียรเราก็จะมีกระบวนการในการศึกษาต่างๆไม่ว่าจะเป็นพระเนตรเป็นอย่างไรอุณาโลมเป็นอย่างไรนะครับอุสนีสะเป็นอย่างไรนะอุสนีสะก็คือส่วนที่นูนขึ้นมาบนพระเศียรของพระพุทธรูปซึ่งเป็นลักษณะเฉพาะของพระพุทธรูปหรือพระเกศาเนี่ยพระเกศาเป็นยังไงพระเกศาหยักศกหรือพระเกศาขมวดก้นหอยนะครับพระเกศาหน้าตาเป็นยังไงซึ่งซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะผมคงไม่ลงรายละเอียดนะฮะแต่ว่ามีเขียนไว้แล้วในหนังสือเล่มนี้ นะฮะก็อยากให้ไปอ่านกันนะฮะพูดมากเขาเรียกว่า spoil หนังมากนะฮะเดี๋ยวหนังจะเสียฉันใดเพราะหนังสือเล่มนี้เดี๋ยว spoil มากท่านคงไม่ซื้ออ่านนะเราแนะนำให้ท่านไปซื้ออ่านดีกว่านะครับแต่ว่าพระเศียรเนี่ย ขอฝากไว้นิดหนึ่งว่าเป็นประเด็นสำคัญเพราะว่าเป็นประเด็นเป็นจุดที่เวลาคนมองพระพุทธรูปอะฮะเขาจะมองพระเศียรจ้อทำสมาธิกับพระเศียรนะฮะ ด้วยด้วยการจ้องพระพักตร์ที่สงบ นะฮะแล้วก็จมในสมาธิงั้นพระเศียรเนี่ยโดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเนตรเนี่ยจำเป็นที่จะต้องทำตาเหลือบต่ำเพื่อให้จมในสมาธิ นะฮะแต่คราวนี้กระบวนการกว่าที่ศิลปะอินเดียจะค้นพบประเด็นเนี้ยนะครับแล้วก็ทำพระพุทธรูปจนมีพระเนตรเหลือบต่ำเนี่ยเริ่มต้นในศิลปะคุปตะนะทำให้ศิลปะคุปตะเนี่ยได้รับการยกย่องว่าเป็นศิลปะที่งดงามที่สุดในศิลปะอินเดียนะฮะจะงดงามอย่างไรนะครับจะส่งไปให้ศิลปะไหนบ้างนะฮะก็ลองไปหาอ่านจากหนังสือเล่มนี้เอานะครับผม สำหรับอิริยาบถและก็มุทรานะครับมุทราคืออะไรมุทราคือปางนะฮะ ปางนะคือการแสดงมือนะเออพระพุทธรูปเนี่ยมีกฎอยู่ประการหนึ่งนะก็คือหนึ่งก็คือห้ามถือของห้ามห้ามไม่เหมือนกับพระวิษณุนะฮะพระวิษณุต้องถือของพระศิวะถือของนะครับแต่ว่าพระพุทธรูปเนี่ยนะเป็นมือเปล่าๆนะคราวนี้พระพระหัตถ์ที่เปล่าๆเนี่ยช่างก็คิดบอกว่าจะทำยังไงที่จะสื่อสารกับคนทั่วไปนะฮะที่มาไหว้พระพุทธรูปองค์นั้นนะก็ต้องทำภาษาใบ้นะภาษาปัจจุบันเราเรียกภาษาใบ้ นะฮะเพราะพระพุทธรูปพูดได้ไหมครับพูดไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นก็จะต้องยกมือขึ้นมาเพื่อแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งนะฮะภาษาไทยเราเรียกว่าปางภาษาสันสกฤตเรียกว่ามุทรานะฮะมุทราหรือปางเนี่ยนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยปางอย่างเช่นปางสำคัญนะของพระพุทธรูปนะ ประทานอภัยนะฮะขอให้อวยพรให้ไม่มีภัยประทานพรแบมือออกนะฮะให้พรนะครับ สั่งสอนจีบนิ้วอย่างนี้ปฐมเทศนาเอามือมาประสานกันที่อกนะฮะนะถ้าชี้ลงแผ่นดินก็คือปางมารวิชัยนะฮะตอนตรัสรู้นะครับนะฮะแล้วก็ถ้าประสานกันที่ตักก็คือปางสมาธิอันนี้คือหกปางสำคัญนะหรือหกมุทราสำคัญนะครับซึ่งแต่ละมุทราเนี่ยนะฮะก็นิยมต่างกันนะฮะบางบางมุทรานิยมในอินเดียเหนือบางมุทรานิยมในอินเดียใต้นะครับแต่ละมุทรายังมีชื่อสันสกฤตนะกำกับด้วยไม่ใช่ไม่ใช่มีเฉพาะภาษาไทยอย่างเดียวนะครับมีชื่อสันสกฤตด้วยนะไม่ว่าจะเป็นมุทอย่างเช่นปางสมาธินะครับเราเรียกว่าทยานมุทราทยานะแปลว่าทำสมาธิหรือจมดิ่งในสมาธิอย่างนี้เป็นต้นนะครับหรือว่าปางมารวิชัยก็เรียกว่าก็ภาษาสันสกฤตเรียกว่าภูมิสะปรสามุทรานะฮะภูมิแปลว่าแผ่นดินสัปปรสะแปลว่าสัมผัสปางสัมผัสแผ่นดินนะฮะเพราะว่ามีเรื่องราวว่าเมื่อพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว มีกองทัพมาเข้ามาผจญนะฮะพระพุทธเจ้าทรงอ้างพระแม่ธรณีเป็นพยานนะครับโดยการแตะไปที่แผ่นดินด้วยเหตุนี้มุทรานี้ชื่อว่าภูมิสัพปรสมุทราแปลว่าปางสัมผัสแผ่นดินอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้คือเรื่องของการแสดงมือนะครับส่วนเรื่องอิริยาบถคืออะไรอิริยาบถคือเอ่อปกติคนเรานะก็จะมีอยู่สี่อิริยาบถนะครับนั่งนอนยืนเดินนะฮะพระพุทธรูปศิลปะอินเดียมีสามอิริยาบถนั่ง ยืนและนอนนะครับแต่ว่าเดินเนี่ยถูกเพิ่งมาถูกคิดในสมัยสุโขทัยนะครับเพราะฉะนั้นเราเอาเดินไปก่อนเราเหลือแต่ นั่งยืนแล้วก็นอนนะฮะนะการนั่งนะฮะการนั่งก็คือพระพุทธเจ้าเนี่ยก็จะนั่งขัดสมาธินะฮะหรือนั่งห้อยพระบาทนะฮะมีสองท่านะฮะในศิลปะอินเดียนั่งขัดสมาธิเกี่ยวข้องกับความเป็นนักบวชนั่งห้อยพระบาทเกี่ยวข้องกับความเป็นกษัตริย์นะครับนะเพราะว่าพระพุทธรูปเนี่ยมีอยู่สองสถานะนะฮะสถานะนักบวชกับสถานะกษัตริย์นะครับแต่ละท่านั่งก็จะมีปฏิมานวิทยาที่ผูกมัดนะฮะเกี่ยวข้องแตกต่างกันออกไปนะครับก็แนะนำนะครับลองไปซื้อหนังสือเล่มนี้ดูนะครับนะแล้วก็ท่านั่งบางท่าก็จะผูกกับการแสดงมือนะฮะอย่างเช่นท่าแสดงปางปฐมเทศนาอย่างนี้นะฮะสามารถนั่งได้สองท่าคือท่านั่งขัดสมาธิเพชรและห้อยพระบาทนะครับแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าทำปางมารวิชัยนะจะมีท่าเดียวที่สามารถแสดงได้คือท่านั่งขัดสมาธิเพชรอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นก็แต่ละท่าก็จะมีการผูกนะครับกับมุทราด้วยนะครับท้ายสุดแล้วสำหรับการนอนนะครับไสยาสน์เนี่ยอันนี้จะเกี่ยวข้องกับการปรินิพพานเพียงอย่างเดียวนะครับศิลปในศิลปะอินเดียนอนเท่ากับปรินิพพานจะไม่เหมือนศิลปะไทยนะที่นอนอาจจะหมายถึงการนอนพักผ่อนนะครับที่พรุ่งนี้เช้าก็จะลุกขึ้นมานะฮะ แล้วก็ออกไปสั่งสอนนะครับอันนี้ก็นี่คือทั้งหมดของ เรื่องของอิริยาบถนะครับนะฮะแล้วก็มุทราตะกี้ที่ได้พูดไปแล้วนะครับผม เรามีสองเวอร์ชันนะครับหนังสืออันนี้คือเขียนสองห้าสี่เก้านะครับพิมพ์สองห้าห้าสี่นะครับนะอันนี้เป็นพระพุทธรูปนะฮะในศิลปะปาละตอนปลายนะครับทรงเสิร์ชขนนกนะครับเป็นสำริดเจอจากเมืองกูรกีฮาร์นะครับในรัฐพิหารนะปัจจุบันอยู่ในพิพิธภัณฑ์เมืองปัตตนะซึ่งเป็นเมืองหลวง ของรัฐพิหาร นะครับนะความงามของของหน้าปกอันนี้ก็คือแสดงให้เห็นพระพุทธรูปที่มีความคมของลวดลายนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระพักตร์พระเนตรอะไรอย่างเงี้ยซึ่งซึ่งปกเนี่ยก็สวยมากนะครับแล้วก็เป็นที่ที่เป็นปกที่ได้รับการกล่าวกล่าวขวัญเนาะนะครับนะน่าเสียดายครับเล่มนี้หมดไปแล้ว นะครับหมดไปช่วงหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราเราได้พิมพ์ใหม่นะครับแต่ว่าเราไม่ได้ใช้ปกเดิมนะเราจะได้ทราบว่าเป็นการเป็นเวอร์ชั่นของการพิมพ์ครั้งที่สองนะครับการพิมพ์ครั้งที่สองเนี่ยพิมพ์ในพศสองห้าหกสี่นะครับนะสิบปีหลังจากเล่มแรกเล่มนี้ทำเป็นภาพสีทั้งเล่มนะครับแต่ว่าก็ยังคง ที่ยังคงตามข้อความนะฮะข้อมูลที่ยังอยู่ในเล่มนี้อยู่ยังคงแบ่งเหมือนเดิมใช้ภาพเดิมนะครับแต่ว่าแต่ว่าทำเป็นภาพสีนะครับเล่มพระพุทธรูปที่ท่านเห็นนี้เป็นพระพุทธรูปอยู่ในถ้ำอชันตาหมายเลขสิบเอ็ดนะครับซึ่งเป็นพระพุทธรูปในศิลปะวกาตกะนะครับมีความงามเหมือนกันแล้วก็ความงามเนี่ยนอกเกิดจากหินแล้วนะครับยังมีร่องรอยของจิตรกรรมที่เคยเขียนอยู่ด้านหลังด้วยอันนี้ก็คือเรื่องราวของพระพุทธรูปของที่ถ้ำอชันตาที่สิบเอ็ดที่เรา นำมาใช้เป็นปกสำหรับหนังสือพระพุทธรูปอินเดียของการพิมพ์ครั้งที่สองนะครับจากเล่มแรกที่ตั้งเล่มแรกที่ผมพิมพ์ในสมัยที่เป็นผมเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์เนาะตอนนี้ผมพิมพ์ผมเป็นศาสตราจารย์ละ <laughs> นะฮะถึงแม้ว่าหนังสือ นะฮะจะถูกพิมพ์มาแล้วตั้งแต่สองห้าห้าสี่เนี่ยนะฮะแต่ผมก็เห็นว่าหนังสือเล่มนี้ก็ยังคงใช้ได้นะครับนะอยากจะให้ท่านไหนที่ยังไม่มีนะครับก็ลองติดตามนะครับลองหาดูนะครับนะตอนนี้จะมีขายที่ไหนบ้างครับมีขายที่ร้านริมขอบฟ้าใช่ไหมครับนะฮะแล้วก็มีขายตามงานออกบูธต่างๆนะครับสำหรับสำนักพิมพ์เมืองโบราณนะครับนะฮะสุดท้ายนะครับสำหรับ อี พี นี้เนาะเราพูดถึงหนังสือเรื่องพระพุทธรูปอินเดียนะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะพูดหนังสืออีกเล่มหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของอ่าหนังสือชื่ออาคารทรงศิขรวิมานนะฮะในศิลปะอินเดียนะครับกับอิทธิพลต่อศิลปะในเอเชียอาคเนย์นะครับก็อันนี้ก็ลองติดตามดูนะครับเป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่ผมนะ ขออนุญาตนำเสนอนะครับขอบคุณครับ